สวัสดีค่ะ วันนี้นกมี eye Serum ตัวใหม่จะมาแนะนำนะคะ ปกติเวลาที่เรานอนดึกเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก็จะสังเกตได้ว่าใต้ตาของเราจะบวมแล้วก็หมองคล้ำเหมือนอย่างที่นกเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนที่อเมริกาก็เลยแนะนำ eye Serum ตัวหนึ่งมาให้ทดลองใช้ค่ะ ชื่อว่า Elite Serum นะคะ ก็เรามาลองดูที่แพคเกจจิ้งของเขากันก่อนนะคะ เขาจะ ออกแบบให้เหมือนกับหลอดฉีดยาค่ะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ ข้างในไม่มีเข็ม แล้วก็ลักษณะของหลอดเนี่ยจะใสทำให้เรามองเห็นเนื้อ Serum ที่อยู่ข้างในนะคะ ขนาดบรรจุของเขาก็คือ 14 ml เขาแนะนำว่าถ้าอยากจะให้ได้ผลดีเนี่ยให้ใช้ต่อเนื่องติดต่อกัน เช้าเย็น 45 วันนะคะ แล้วก็วิธีใช้ของเขาก็คือเขาจะมีฝาพลาสติกก่อน 1 ชั้น แล้วก็จะมีจุกยางอย่างเงี้ยนะคะ ข้างในอีกชั้นหนึ่ง นกว่ามัน work ดีนะคะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่าสะอาดปกป้องเชื้อโรคถึง 2 ชั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงด้านบนของหลอดนะคะ เขาจะมีตัวล็อก กึกๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เนื้อ Serum มันไหลออกมา เวลาเราใช้เราก็หมุนกึกทีหนึ่ง แล้วก็ กดเนื้อ Serum ออกมานะคะ นิดเดียวค่ะ เนื้อ Serum มันก็จะใสๆอะนะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายนิ้วอะค่ะ แตะที่ Serum แล้วก็แตะไปที่ รอบๆดวงตา นกว่ามันเย็นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ซึมเร็วมากเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย โดยส่วนตัวเนี่ยความรู้สึกที่มีต่อเนื้อ Serum เนี่ยนกชอบนะ แต่ว่าใช้แล้วจะได้ผลดีเหมือนอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวอีก 15 วันมาพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ